สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nano Zero นะฮะ วันนี้เรา มาอยู่ใน ช่วง Q and A นะครับผม อ่า อ่าช่วงนี้ผมจะไม่ได้ไลฟ์แล้วนะฮะ ช่วงนี้ผมวุ่นวุ่นวุ่นกับการ อ่ะ งานส่วนตัวผมนิดนึงนะฮะ อีกเดี๋ยวก็จะไม่ค่อยวุ่นแล้วล่ะ เอาละครับผม คำถามข้อแรก อ่ามาจากคุณ The Bacon นะฮะ ชื่อน้าโหน่ง ซีน้าโหน่งซีโร่ได้มาจากไหนอ่าผมได้มาจากเด็กคนคนหนึ่งฮะผม คือเด็กคนนั้นเข้าหาช่องผม แล้วผมก็บอกว่า เออชื่อช่องผมเป็น Nano Zero นะเขาพูดว่า น้าโหน่งซีโร่หลังจากนั้น ก็จู่ๆจู่ๆมันก็ไปเปลี่ยนเป็นน้าโหน่งซีโร่เลยตอนตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผม คุณ คิดว่าปีนี้มีแผนจะเล่นเกมอะไรอ่าจะเล่น Poppy Playtime ให้จบครับผม สามเมื่อไหร่จะเปิดเรียน อ่า ฮะ โอเคครับ ข้อสี่ครับผม คิดว่าผมหล่อไหมครับ ผู้ติดตามผมหล่อและสวยกันทุกคนนะฮะ อ่า คิดว่าในอนาคต อ่า จะได้ดำหรือแดง ขอให้ดำนะฮะ หก เมื่อไหร่ Half-Life สามจะมาครับ อ่า ผมไม่แน่ใจฮะ แต่ผมว่ารอยันผมแก่น่าจะ ยังไม่มาหรอกฮะเจ็ดจริงๆแล้วร่างเงาเกิดจากอะไร เกิดจาก อ่า จากความมืดของโลกฮะ ขอบคุณครับผม เอาละคำถามข้อต่อไปจาก จากใครเอ่ย จาก น้อง จากน้องเนโกะเลดคิดฮะ น้องถามว่าพี่อายุพี่อายุเท่าไหร่เท่านี้ครับผม พี่มีแฟนอย่างยังครับผม พี่สูงกี่เมตร ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าฮะ พี่ชอบกินอะไร พี่ผมชอบกินไก่ เค เอฟ ซี ครับผม ข้อห้า พี่วาง พี่วางแผนอะไรยังไงกับช่องในอนาคต ผมจะทำไปเรื่อยๆครับผม จนกว่าผมจะแบบว่า เออ หมดละ หมดช่วง หมดมุกที่ผมจะทำแล้วนั่นเองฮะ พี่หก พี่คิดว่าตัวเองหล่อไหมหล่ออยู่แล้วฮะ เจ็ด พี่มีคนแอบชอบไหม ไม่มีครับผม พี่ พี่คิดยังไงกับเสียงรบกวน อ่า ผมกะจะซื้อไมค์ใหม่ แล้วก็ นั่นแหละฮะ กะจะซื้อไมค์ใหม่ แล้วก็ อ้าว ของใหม่ทั้งนั้นเลยฮะ เก้า พี่คิดยังไงกับคนที่ถามเป็นคนน่ารักครับผม ข้อสิบ ของพี่ใหญ่กี่นิ้ว หมายถึงแขนป่ะฮะ ผมใหญ่มากๆเลยอะแขนผม <laughs> เอาละฮะ คำถามต่อไปจาก อ่า User ผมอ่านไม่ออก ผมผมขี้เกียจอ่าน เมื่อไหร่จะ React Skibidi Toilet จากวานดอมสตูดิโอ ผมรอมานานมากกว่า สามสิบ ปีแล้วครับ อ่า หลังจากคลิปนี้ลงฮะ <laughs> คำถามข้อต่อไปครับผม จากซีนอน Q and A อะไรคือแรงบันดาลใจให้การทำ VTube เอ่อ ผมอยากทำฮะ <laughs> ข้อสองใครเป็นไอดอลของพี่ อ่า น้องว่านทีวี แล้วก็ลุง แล้วก็ลีพุงครับผม ลุงพีนั่นแหละฮะ อ๋อ คือการทำ YouTube ของผมนะ มันเริ่มมาตั้งแต่ สี่ ปีที่แล้วละฮะ คลิป สี่ ปีที่แล้วคุณหาไม่เจอหรอก นอกจากแบบอ๋อ แล้วก็ คนที่ชวนผมทำ YouTube เนี่ย คือ อ่า พี่เลนี่ฮะ ตอนนี้พี่แกเสียไปละ ในวันที่แปดเดือนห้านะครับผม พี่แกเสียละ ไม่ไม่บอกนะปีไหน ไม่ใช่ปีนี้ฮะ แต่ก็เสียนานละ อ่า อวตารพี่แกก็จะเป็นผู้หญิงผมสีขาวครับผม อะไรมันก็คล้ายๆแบบโมเดลอันแรกๆของผมนั่นแหละฮะ แต่เป็นแบบ ทู ดี ฮะ พี่ชอบกินอะไรครับผม จากคุณวันแพทนะฮะ Q and A พี่ชอบกินอะไรครับผม อ่า ไก่ เค เอฟ ซี ครับเหมือนเดิมฮะ ข้อสอง บ้านพี่ร้อนเท่าไหร่ ช่วงนี้เริ่มไม่ร้อนละ เริ่มเย็นขึ้นเยอะเลย ข้อสาม พี่เคยทำโทรศัพท์หล่นตกใส่หน้าไหม ประจำครับผม ข้อสี่ พี่สูงเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรฮะ ผู้ติดตามใหม่ครับ ยิน ยินดีต้อนรับครับผม อาราคำถามคนต่อไปนะครับผม พี่เป็น Skibidi Toilet หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ครับผม ผมเป็นปีศาจเงานะฮะ จะเป็น Skibidi Toilet ไปได้ไง หรือจะให้ผมแปลงร่างเป็นมันล่ะ <laughs> ทำได้นะฮะ สอง พี่อยู่จังหวัดอะไร ผมไม่บอกหรอกครับผม หยอกหยอกขึ้นต้นด้วยกอไก่แล้วกันฮะ พี่ชอบกินอะไรที่สุด เค เอฟ ซี ฮะ สี่ เกมชอบเล่นที่สุดเกมอะไร เกม Garry's Mod ครับผม ข้อห้ากับข้อหกนี่ผมว่าน่าจะน่าจะปั่นแล้วล่ะฮะ bye bye แล้วก็ ที่ผมไม่บอกที่อยู่นี่ก็นั่นแหละฮะ แล้วก็เอาอายุจริงผมก็ อ่าทายๆเอานะ อืม คำถามของคนที่ผมแบบ เอ้ย พี่แกมาถามด้วย คำถามจากพี่โมจากช่องโมโม่เหมียวโม่ยนะฮะ พี่ขอถามบ้าง อายุเท่าไหร่พี่ลืมละอ้าว พี่ทำงี้ได้ไง ลืมอายุผมอ่ะ ต้องต้อง ผมไม่บอกครับ ผมไม่บอกตอนผมผมอายุเท่านี้ครับ ผมอายุเท่านี้ สองไม่ สองไม่ ไม่มีเพราะคิดไม่ออก อ้าว <laughs> อ่าจบละ อ่า แผนช่องในอนาคตของผมก็คือแบบว่ามันจะ มันจะมีการ collab กับคนนู้นคนนี้แล้วฮะ เออถ้าวีที่ผมจะให้กำเนิดก็มีอยู่เยอะเหมือนกันนะฮะ มีตอนนี้มีอยู่สองสามสี่ห้าห้า หกเจ็ดแปดแปดคนแล้วครับผมเอาละครับผม เขากำลังรอโมเดลจากผมอยู่ เพราะฉะนั้น <laughs> ผมขอตัวไปทำโมเดลต่อแล้วกันนะฮะ ช่วงนี้ก็จะได้ไม่ไม่ได้ไม่ค่อยได้มาไลฟ์แล้วนะฮะ คือมันติดงาน งานไอ้พวกทำโมเดลนี่แหละเหวงเลย <laughs> แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับผม ปกหลังผมน่ารักใช่ไหมล่ะ